สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมันนี้ก็มาพบกับเจ้ข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะค่ะมันนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามหนังเล่าความฝันกับป้าแตเนาะค่ะ ป้าแตนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มานอนเพิ่นก็ฝันเห็นแม่เนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าแตพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคน
สวัสดีค่ะป้า
ค่ะ
จ้า
แตค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าแตเนาะค่ะท่านผู้ชมป้าแตนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันเห็นผีแม่เพิ่นว่า เรื่องราวความฝันของป้าแตนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดก็ให้ป้าแตเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะป้าแตฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันเห็นหาแม่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อแต่พัดแม่ไปนี่จากนี่เนาะ
ค่ะ
บาดนี้ฝันว่าไปวัดน้ำหมู่คนก็หลายหลายนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็แนมมึงคนงวกพุ่นงวกพี่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้ยินเสียงบ่เห็นแม่ดอกที่แรกนั่นแม่ก็เลยเอิ้นมาใส่ก็เลยแยกไปนะ
อ๋อ
แม่นั่นว่าไปแม่แต่ไปเอากับข้าวมากินว่าจั่งซี้ซั้นนะ
ค่ะ แม่เพิ่นเอิ้นบอกบ่
แม่เอิ้นบอกก็เลยก็แยกไปก็จั่งรู้ว่าแม่หั้นนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แม่นั่นก็ไปนี่จากแล้วจักมันจักปีแล้วแต่ว่าอายุเพิ่นได้หกสิบเอ็ดหกสิบสองปี
แต่เพิ่นเสียนี่จากเพิ่นบ่
แต่ว่ามันเสียนี่ล้นแล้วล่ะจำหลายปีแล้วล่ะประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วบ่
อ๋อ
แม่ไปนี่จาก
แต่ว่า
ค่ะ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
แต่ว่าตก่อนก่อนเพิ่นสิเสียนี่เพิ่นอายุได้หกสิบเอ็ดหกสิบสองแม่นบ่คะ
ค่ะ
จะหกสิบเอ็ดนี่ล่ะบ่ถึงหกสิบสองหรอกจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีเมื่อคืนนี่น่ะฝันเห็นแม่คักก็จังว่ายายคิดว่าโอ้ยแม่สิมาให้โชคให้ลาภบ่ว่าลูกทุกข์ลูกยากหั้นนะ
อืม
แม่ก็สิสิโตนลูกบ่ก็จังว่าซั้นนะ
เพิ่นเพิ่นหิวบ่จักเพิ่นจังมาเข้าความฝัน
จังว่าว่าแล้วบ่ได้มาเฮ็ดบุญอิหยังให้เพิ่นบังหั้นนะ
เพิ่นสิห่วงลูกเนาะ
อ๋อ เพิ่นห่วงลูก
เออเป็นห่วงลูกบ่จังว่าคุปีน่ะเคยเฮ็ดให้แม่หั้นนะ
ค่ะ
ปีนี้บ่ได้อยู่ไปธุระทางไกลอยู่หั้นนะก็เลยว่าให้น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแทนนะ
ค่ะ
อืม
บุญข้าวสาก
เออบุญข้าวสากนี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่
ค่ะ
ที่แรกบ่เห็นแม่ดอกคนคนหลายเนาะ
ค่ะ
บัดนี้พอดีได้ยินว่าแต่ไปแม่ไปเอากับข้าวมากินนำหมู่แยกไปจั่งซี้จั่งรู้ว่าแม่หั้นนะ
อ๋อ
แม่คักๆเลย
ก็เห็นเพิ่นยืนอยู่บ่คะ
นั่งนั่งนำหมู่อยู่ศาลาเลยจักศาลาไสคนเป็นร้อยๆพันๆพู้นน่ะ
เพิ่นนั่งอยู่ โอ้แต่ว่าหมู่เพิ่นนี่ได้กินข้าวบ่หมู่เพิ่นนั่งกินข้าวบ่หรือนั่งอยู่ซื่อๆ
หมู่เพิ่นก็แต่งแบบว่าคือผู้กินผู้บ่กินนี่ล่ะ
อ๋อ
คันแม่นอยู่ในวัด
อยู่ในวัด
อืม
หัก
วัดบ้านเจ้าของบ่
จักแม่นวัดอยู่ไสหาแม่นวัดคักเลยพระก็
ค่ะ
อืม
เป็นแถวอยู่ซั่นนะพระนั่น
อ๋อ
มันจำบ่ได้เนาะ
ค่ะ
เออหากจำบ่ได้วัดนี่นะแต่ว่าคนนี่หลายคักนะว่ามันเป็นพันๆพู้นน่ะคนนี่
ค่ะ ค่ะแต่
หัวว่ามันเป็นหม้อนเลยล่ะ
ค่ะ แต่ว่าผู้ยายนี่ผู้เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็เลยเอิ้นใส่อั่นป้าแตว่าแต่งข้าวมากินเพิ่นว่า
แต่ไปเอาข้าวมากินนำหมู่แม่ว่า
อ๋อค่ะ
สิแม่นย้านลูกหิวบ่จักลูกแต่แม่ไปนี่จากนี่บ่เคยฝันเห็นแม่ดอกแต่ว่าอายุแม่นั่นหกสิบเอ็ดปีเต็มแม่ไปนี่จาก
อืม อืม ค่ะ
อายุเพิ่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไปนี่ก็ประมาณว่ามันสิบแปด สิบเก้าปีก็นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นไปนี่จากหลายปี
แต่เพิ่นเสียนี่จาก
เออแต่ว่าอายุเพิ่นเสียนี่จากนี่หกสิบเอ็ดปี
อ๋อ
ค่ะ
อืมหกสิบเอ็ด
แต่ว่าหรือเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่อายุเพิ่นนี่ล่ะคันแม่นเนาะ
เนาะ หรือว่าเพิ่นสิ
ค่ะ
เพิ่นหกเอ็ดหกสองนี่ล่ะหาเพิ่น
มาให้โชคให้ลาภ แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ่เนาะ
บ บ่เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ไปเอาพาข้าวมากิน ได้ไปเอาบ่คะ
บ่เอาพาข้าว ไปไปไปโจมมันนำหมู่มีมีกับข้าวอยู่หั่นสามถ้วย
อืม
ก็แนมมึงอยู่หากจักแม่นหยังหั้นนะกับข้าวน่ะ
แต่ว่าก็ได้แต่งสู่เพิ่นกินอยู่อะ
ค่ะ
ก็ย่อมาแม่นั่นบอกว่าบ่กินหรอกแม่เว้าอีหลีเลยนี่
โอ้แม่เพิ่นบ่อยาก
แม่นั่นว่าบ่กินหรอกเอาเมื่อกินเฮือนซะแม่ว่า
แม่เพิ่นบ่กิน อ๋อค่ะ
ทางนี้ก็เลยหาเอาถุงสิใส่เอาหั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
บ่ได้กินแม่นั่นบ่กินนำทางนี้ก็บ่กิน
ค่ะ
สิหาเอาถุง
สีห่อมา
แต่ว่า
เอาหยัง
เฮือน
สิห่อมาเฮือนพี่ล่ะว่าเจ้าของนั่นพอได้มาสู่ลูกสู่เต้ากินนั่นนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็เป็นห่วงอยากให้ลูกได้กินเนาะ
แม่เป็นห่วงอยู่แม่เป็นห่วงอยู่
ค่ะ
นี่ก็บ่ได้กินนำหมู่ก็หาเอาแบบว่าสิเอาใส่ถุงใส่หยังมานั่นน่ะ
ค่ะ
แนมไปก็เห็นหมู่อยู่หลายคนนั่นผู้เอาผู้บ่เอานั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนน่ะ
ค่ะอันพระเขานั่นได้กันสู่คนแม่นบ่คะ
ก็ผู้ใดผู้บ่ผู้บ่เอาก็มีผู้เอาก็มีผู้เอาล่ะส่วนหลาย
ค่ะ
ผู้ละแต่ว่ายายนี่เอาแท้นะ
ค่ะ
ก็มาหาถุงสิใส่มากินอยู่บ้านพี่นะ
ค่ะ
บ่ได้กินนำหมู่หมู่ผู้บ่กินนั่นล่ะหลายมีแต่สิเอา
เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นเป็นแม่นี่เพิ่นอาจอิ่มหรือว่าย้านลูกหิวก็เป็นเนาะ
อาจเพิ่นอิ่มเพิ่นย้านทางนี้หิว
เพิ่นว่าเพิ่นอิ่มแม่นบ่
อิ่มเพิ่นบอกว่าแม่บ่กินหรอกเอาไปกินเฮือนซะเอามื้อสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อเพิ่นว่าแงกไปก็เห็นแม่อีหลีแม่ก็บอกอีหลี
บัดนี้ ที่ป้าแตว่าสิห่อเอาได้ห่อเอามาบ่คะ
ห่อ
มาฮอดเรือนบ่
จักเป็นฮอดบ่ฮอดตัวนี้ป้าแตก็หลงคือกันก็แต่ว่าห่อใส่ตะกร้าอีหลีบัดนี้ก็คนมันก็ออกจากวัดเนาะยมๆๆๆเนาะ
ค่ะ
น้าอึ่งนี่ก็เลยบอกเนาะบัดนี้อาอึ่งนี่ล่ะมาพี่ป้าเมื่ออาว่านะ
โอ้ก็
ไล่กับเขาแล้วอาว่า
ห่อแล้ว
ใส่กระตามาเลย
บัดนี้ก็
น้องเอิ้นเอา
ก็มี ก็น้องมาชวนเมื่อ
จ้าส่วนมาก็เลยป้าแตนี่ก็เลยสะดุ้งขึ้นอีหลีบาดนี้
ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
ไล่อยู่จ้ะไล่อยู่
ได้ห่อได้หยังเอาค่ะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
ค่ะ
เจ็บใส่กระตาอยู่
ก็ได้ส่ำอยู่ในพาข้าวนั่นบ่คะ
จ้ะแล้วพอกินอยู่หลายๆอยู่
ค่ะเอาเบิดเลยแม่น
อ๋อ
เอาเบิดอยู่ในพระเขาก็เอาเบิดแยกมากระตานี่ก็มีอยู่หากจักไผเอามาให้นั่นนะ
บ่คะ
อ๋อ
มี
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นบ่ทันได้ฮอดเรือนแต่ว่า
ก็คิดว่าฮอดเรือนนั่นล่ะจั่งสะดุ้งขึ้นนี่
ถ้าฮอดบ้านนี่มันก็สิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เดะค่ะป้าแต
คันบ้านเลขที่ก็หนึ่งสี่หนึ่งแหล้ว
หนึ่งสี่หนึ่ง
จ้ะ คันคือว่าอายุแม่ผู้ไปหนีจากนั่นก็หกสิบเอ็ดปีคันคือว่าบ้านเลขที่นี่ก็หนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันคืออายุยายนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หกสิบหกปีนี่จ้ะมันมีสามอย่างเท่านี้นะสามอันนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หกสิบหกปีนี่
ค่ะ ที่ ที่แนวทางตัวเลขของป้าแตนี่ให้มาก็คือ อายุของแม่หกสิบเอ็ดปี
จ้า
บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่ง
จ้าอายุของยายนี่หกสิบหกจ้ะ
อายุป้าแตหกสิบหกปี
จ้า
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน
จ้า จ้า
อันป้าแตนี่ก็ฝันซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
ฝันส่ำนี้ล่ะจ้ะ
กะหูเมื่อ
จ้ะบัดนี้ตื่นนอนขึ้นมาเนาะก็มาเว้าให้ลูกให้เต้าฟังหั้นนะ
ค่ะค่ะ
ลูกเต้าก็คือเว้าหั้นล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแตเพิ่นก็ฝันได้ซ้ำนี่เนาะค่ะ
จ้าฝันได้ส่ำนี้ล่ะ
เอาไปเป็นแนวทางท่านผู้ชม
จ้ะจ้ะก็แล้วแต่สิพิจารณาเอา
แนวทาง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าแตหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ให้โชคให้หมานเด้ อจ้ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของป้าแตเนาะค่ะป้าแตนี่เพิ่นฝันเห็นแม่เนาะค่ะ แม่ที่เสียไปแล้วหลายปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วเนาะค่ะ เพิ่นทุกปีเพิ่นก็เฮ็ดบุญไปหาแม่แต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่เพิ่นก็มาเข้าความฝันของป้าแตเนาะค่ะ อายุของแม่ป้าแตก็หกสิบเอ็ดบ้านเลขที่ป้าแตก็หนึ่งสี่หนึ่งอายุของป้าแตก็หกสิบหกปีเนาะค่ะกะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ